สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมา ลองทำความเข้าใจแนวคิดที่สำคัญมากๆในพุทธศาสนา 3 อย่างค่ะ ที่บางที มันก็ดูคล้ายๆกันจนอาจจะสับสนได้นะคะ ก็คืออนัตตา สุญญตา แล้วก็พระนิพพาน 3 คำนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรแล้วมันเกี่ยวข้องกันยังไงกันแน่คะเราจะอ้างอิงจากข้อมูลเอกสารหลาย ๆ ชิ้นที่เราได้รวบรวมมานะคะ ทั้งบทความบันทึกต่างๆ เป้าหมายก็คืออยากจะช่วยกันแกะรอยความคิดเหล่านี้ให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ว่ามันเชื่อมโยงกันยังไง แล้วก็มีความหมายยังไงต่อการปฏิบัติธรรมบ้างค่ะ
ครับผม ก็ 3 แนวคิดนี้เรียกว่าเป็นแกนหลักเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับการทำความเข้าใจเป้าหมายสูงสุดในพุทธศาสนาก็คือการพ้นทุกข์ ถ้าเราเห็นความเชื่อมโยงของทั้ง 3 คำนี้ได้ชัดเจนเนี่ย มันจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมนะครับว่าเรากำลังเดินทางไปไหน แล้วต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ไปถึงจุดนั้น
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำแรกเลยนะคะ ที่เหมือนเป็นรากฐานสำคัญเลย อนัตตา คำนี้จากข้อมูลที่เรามีมันหมายถึงอะไรคะ พอพูดว่าไม่ใช่ตัวตน นี่มันครอบคลุมแค่ไหนเอ่ย
ครับ ตามข้อมูลที่เรามีครับอนัตตาก็แปลตรงๆก็คือ ไม่มีอัตตาหรือไม่ใช่ตัวตนจริง ๆ นั่นแหละครับ หลักการสำคัญก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นร่างกายเราเอง ความรู้สึกนึกคิดต่างๆนะครับ หรือแม้แต่วัตถุสิ่งของภายนอก ล้วนเกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัยมาประชุมกัน ไม่ได้มีแก่นสารอะไรที่มันเป็นตัวตนแท้จริงแบบถาวรอยู่เลย มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่สามารถไปบังคับบัญชามันได้จริง ๆ ครับ
โห ฟังดูเหมือนเป็นการมองโลกแบบ พลิกมุมไปเลยนะคะ ปกติเราจะรู้สึกว่านี่ร่างกายฉัน นี่ความคิดฉันอะไรแบบนี้ แต่หลักอนัตตาบอกว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง แบบนั้นหรอคะ
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งที่ประกอบขึ้นมาเป็นชีวิต หรือตัวเราที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยนะครับ ในทางพุทธศาสนาท่านเรียกว่าขันธ์ห้า ซึ่งก็คือรูป หรือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึก สุขทุกข์ เฉยๆ สัญญาคือความจำได้หมายรู้ สังขารคือความคิดปรุงแต่งต่างๆ แล้วก็วิญญาณคือการรับรู้ทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ล้วนเป็นอนัตตา คือมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา บังคับบัญชาไม่ได้
แล้วการเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นอนัตตานี้มันสำคัญยังไงคะ มันช่วยอะไรเราได้บ้าง
ครับ จุดสำคัญที่สุดเลยคือการที่เรามองเห็นความเป็นอนัตตาเนี่ยนะครับ มันจะค่อยๆทำลายความเข้าใจผิด แล้วก็ความยึดมั่นถือมั่น ที่เรามีต่อสิ่งต่างๆ ว่าเป็นตัวเราหรือของเราลงไปครับ เพราะว่าไอ้ความยึดมั่นเนี่ยแหละครับ ที่ข้อมูลระบุว่าเป็นรากเหง้าเลย เป็นต้นตอสำคัญของความทุกข์ทั้งหลาย พอเรายึดว่ามีตัวฉันขึ้นมาปุ๊บ มันก็เลยมีของฉันตามมา มีสิ่งที่ฉันชอบก็อยากได้ สิ่งที่ฉันไม่ชอบก็อยากผลักไสออกไป มันก็เกิดเป็นความดิ้นรน เกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมาไม่รู้จบเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนพอเราเลิกยึดว่า นี่คือฉัน อาการแบบหวงแหน ปกป้อง หรือผลักไส มันก็จะเบาลงไปด้วย เพราะเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงแต่แรก ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ ดังนั้นการพิจารณาให้เห็นความเป็นอนัตตาเนี่ยจึงเป็นเหมือนก้าวแรกที่สำคัญมากๆเลย ในการปฏิบัติธรรม เพื่อจะคลายความยึดติดนั้นลง ซึ่งก็จะนำเราไปสู่ความเข้าใจในระดับที่ลึกซึ้งขึ้นต่อไปครับ
น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้พอเราเริ่มมองเห็นความเป็นอนัตตาของสิ่งต่างๆ แล้ว มันจะพาเราไปสู่สุญญตาได้ยังไงคะ ดูเหมือนสองคำนี้จะเกี่ยวเนื่องกันอย่างใกล้ชิดเลย ในข้อมูลมีอธิบายกระบวนการไว้ด้วยค่ะว่า เห็นอนัตตา วางความยึดมั่น ว่าง สุญญตา กระบวนการนี้เหมือนในข้อมูลมีตัวอย่างเปรียบเทียบที่ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นด้วยใช่ไหมคะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ คือเปรียบเหมือนกับว่าเรากำลังถือของหนักๆชิ้นหนึ่งอยู่ในมือ พอนานๆเข้า มันก็เริ่มเมื่อย เริ่มเป็นทุกข์ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้พอเราใช้ปัญญาพิจารณาจนเกิดช่างเห็นความจริงว่า เออ ของชิ้นนี้มันหนักนะ มันทำให้เราเมื่อยนะ แล้วจริง ๆ มันก็ไม่ได้เป็นของเราอย่างถาวรอะไรเลย การถือไว้มีแต่โทษ พอเห็นประโยชน์ของการปล่อย เห็นโทษของการถือไว้อย่างชัดเจนแล้วเนี่ย เราก็จะเกิดการตัดสินใจวางของชิ้นนั้นลง
ค่ะ แล้วพอเราวางของลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะ
มือที่เคยแบกของหนัก อยู่ มันก็จะว่างลงทันทีเลยครับ รู้สึกเบาสบาย เป็นอิสระจากภาระนั้นไป นี่แหละครับ คือสภาวะสุญญตาหรือความว่าง ที่มันเป็นผลตามมาโดยตรงจากการที่เราเห็นความจริง ในที่นี้ก็คือ เห็นความเป็นอนัตตาของสิ่งที่เราเคยยึดถือไว้นั่นแหละครับ แล้วก็เกิดการปล่อยวางความยึดมั่นนั้นลงไป
เข้าใจเลยค่ะ การเห็นความจริงนำไปสู่การปล่อยวาง แล้วผลก็คือความว่าง ความเบาสบาย แต่คำว่าสุญญตาเนี่ยค่ะ ดูเหมือนจะมีความหมายที่กว้างกว่าแค่ความว่างจากการวางของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ในข้อมูลระบุไว้หลายระดับเหมือนกัน
ใช่ครับใช่คำว่าสุญญตาในทางธรรมนี่มีความหมายลึกซึ้งหลายระดับเลยครับ ตามที่แหล่งข้อมูลของเราชี้ให้เห็นนะครับหนึ่งก็คือว่างจากความเป็นตัวตน อันนี้ความหมายจะใกล้เคียงกับอนัตตามากๆเลย คือเมื่อเห็นว่าไม่มีตัวตนแท้จริงอนัตตา ก็เข้าถึงสภาวะที่มันว่างเปล่าจากความคิดว่าเป็นสัตว์ เป็นบุคคล เป็นตัวตน 2 คือว่างจากกิเลส อันนี้จะลึกขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง คือเมื่อปัญญามองเห็นโทษของกิเลส เช่น ความโลภ ความโกรธ ความหลง แล้วก็เห็นว่ากิเลสเหล่านี้มันผูกโยงอยู่กับความยึดมั่นในตัวตนนั่นแหละ ก็จะเกิดการชำระล้าง การละวาง ทำให้จิตมันว่างจากอำนาจของกิเลสเหล่านี้ไป 3 ก็คือว่างจากสังขารธรรม อันนี้เป็นความหมายที่ครอบคลุมที่สุดเลยครับ คือว่างจากสิ่งปรุงแต่งทั้งปวง ทั้งรูปธรรม เช่นร่างกาย และนามธรรม เช่นความคิด ความรู้สึก ที่มีลักษณะไม่เที่ยง เกิดดับอยู่ตลอดเวลา ว่างจากทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในวงจรแห่งทุกข์เลยครับ
โอ้โห ยิ่งฟังยิ่งลึกซึ้งนะคะ โดยเฉพาะความหมายที่ 3 ว่างจากสิ่งปรุงแต่งทั้งปวง แล้วในข้อมูลมีจุดไหนที่เชื่อมโยงสุญญตากับเป้าหมายสูงสุดอย่างพระนิพพานไหมคะ
มีครับ และนี่คือจุดสำคัญที่สุดเลยที่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำเอาไว้ ก็คือสุญญตา ในความหมายสูงสุดเนี่ยนะครับ คือว่างจากกิเลสและสิ่งปรุงแต่งต่างปวง นี่แหละครับที่ถือว่าเป็นอีกชื่อหนึ่ง หรือว่าเป็นลักษณะสำคัญของพระนิพพานเลยครับ
แสดงว่าพระนิพพานก็คือสภาวะที่ว่างอย่างสมบูรณ์แบบจากทุกสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ อย่างนั้นหรือคะ ในข้อมูลนิยามพระนิพพานไว้น่าสนใจมากเลยค่ะ ว่าไม่ใช่สถานที่
ถูกต้องครับ พระนิพพานไม่ใช่สวรรค์ ไม่ใช่เมืองแก้ว หรือสถานที่ที่เราจะต้องเดินทางไปหา แต่มันเป็นสภาวะของจิตที่หลุดพ้นแล้วโดยสิ้นเชิง เป็นอิสระอย่างแท้จริงจากกิเลสทั้งปวง จากสิ่งปรุงแต่งทั้งหลาย และพ้นจากความทุกข์ทั้งมวลโดยประการทั้งปวงครับ
ในข้อมูลมีเปรียบเทียบอีกอันที่ดิฉันว่าน่าสนใจนะคะ ช่วยให้เข้าใจคำว่าสภาวะได้ดีขึ้น เกี่ยวกับการทำงานประจำนะคะ
อ๋อ ครับครับ การเปรียบเทียบนั้นก็ช่วยได้ดีทีเดียวครับ คือท่านเปรียบว่าชีวิตที่ยังวุ่นวายอยู่กับการทำงาน มีเรื่องให้กังวล ให้จัดการตลอดเวลาเนี่ย ก็เหมือนกับชีวิตที่ยังยึดติดวุ่นวายอยู่กับขันธ์ห้าหรือสิ่งปรุงแต่งต่างๆ แต่เมื่อถึงวันที่เราลาออกจากงานได้สำเร็จ สภาวะที่เราว่างจากการทำงาน ไม่ต้องกังวลเรื่องงาน ไม่มีความวุ่นวายจากงานอีกต่อไปแล้ว สภาวะที่มันว่างๆ โล่งๆ เบาๆ แบบนั้นแหละครับ ที่พอจะเทียบเคียงได้กับลักษณะของพระนิพพาน คือเป็นสภาวะที่จิตมันว่างจากกิเลสและความวุ่นวายทั้งปวงไปแล้ว
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนดีค่ะทำให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องของสภาวะภายในจริงๆ ไม่ใช่การไปอยู่ในที่ใดที่หนึ่ง
ใช่ครับ มันคือสภาวะทางจิตที่เกิดขึ้นเมื่อเหตุปัจจัยของความทุกข์ ซึ่งก็คือกิเลสและความยึดมั่นในสิ่งปรุงแต่ง มันดับไปหมดสิ้นแล้ว ดังนั้น ถ้าเราเชื่อมโยงทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่า การใช้ปัญญาพิจารณาจนเห็นแจ้งในความเป็นอนัตตา หรือความไม่ใช่ตัวตนของสรรพสิ่ง ก็นำไปสู่การคลายความยึดมั่นและปล่อยวางทำให้เข้าถึงสภาวะสุญญตา คือความว่างจากกิเลสและสิ่งปรุงแต่ง และสภาวะสุญญตาอันบริสุทธิ์ปราศจากทุกข์โดยสิ้นเชิงนั่นเอง ก็คือพระนิพพานครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้ภาพความเชื่อมโยงของอนัตตา สุญญตา พระนิพพาน ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ แต่มันมีปมที่น่าคิดต่อนะคะ แล้วในเอกสารก็หยิบยกขึ้นมาเหมือนกัน ซึ่งฟังดูอาจจะ ขัดกันนิดหน่อย คือมีการกล่าวว่า แม้แต่พระนิพพานก็เป็นอนัตตาด้วย อ้าว ถ้าพระนิพพานก็ยังเป็นอนัตตาอีก แล้วอย่างนี้เราต้องพยายามวางหรือปล่อยพระนิพพานทิ้งไปอีกเหมือนที่เราวางขันธ์ห้าหรือเปล่าคะ ถ้าเป็นแบบนั้นมันจะไม่กลายเป็นงูกินหาง วนไปวนมาหาจุดจบไม่ได้หรอคะ
คำถามนี้ยอดเยี่ยมเลยครับ เป็นประเด็นที่ลึกซึ้งและต้องทำความเข้าใจให้ถูกทางจริง ๆ ไม่งั้นจะเกิดความสับสนได้ง่ายเลย แหล่งข้อมูลของเราก็ให้คำอธิบายไว้ดีทีเดียวครับ เพื่อคลายปมเรื่องงูกินหางนี่นะครับ คือการที่ท่านกล่าวว่า พระนิพพานเป็นอนัตตาเนี่ยนะครับ ความหมายมันต่างออกไปจากตอนที่พูดว่าขันธ์ห้าเป็นอนัตตานะครับ มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปปฏิบัติเพื่อละวางหรือทิ้งสภาวะพระนิพพานไป เหมือนที่เราต้องพยายามละวางความยึดมั่นในร่างกายหรือความคิดของเรา
อ้าวแล้วอนัตตาของพระนิพพานหมายถึงอะไรล่ะคะ ถ้าไม่ใช่ให้เราวาง
ความหมายของอนัตตาในบริบทของพระนิพพานก็คือว่า สภาวะพระนิพพานนั้นไม่มีอัตตาหรือไม่ใช่ตัวตนที่จะให้ใครไปยึดถือเป็นเจ้าของได้ หรือไปสำคัญมั่นหมายว่านี่แหละคือตัวตนที่แท้จริงของฉันได้เลยนะครับ พระนิพพานมันเป็นสภาวะที่ว่างเปล่าจากความเป็นตัวตนโดยสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว โดยธรรมชาติของมันเอง มันไม่ได้มีอัตตาให้เราไปยึดตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
อ๋อ หมายความว่าอนัตตาของขันธ์ห้าคือมันไม่เที่ยงแปรปรวนยึดถือไม่ได้เลยต้องวาง ส่วนอนัตตาของพระนิพพานคือ มันไม่มีตัวตนให้ยึดได้เลยตั้งแต่ต้นอย่างนั้นหรือคะ
ใช่ครับ เข้าใจได้ใกล้เคียงเลยครับ สิ่งที่เราต้องวางจริง ๆ เพื่อจะเข้าถึงพระนิพพานเนี่ย ก็คือสังขารธรรม หรือสิ่งปรุงแต่งทั้งหลาย ที่มีลักษณะเป็นทุกข์ ไม่เที่ยง เป็นอนัตตา เช่น ขันธ์ห้าเป็นต้น และที่สำคัญนะครับ ต้องวางแม้กระทั่งความอยากได้พระนิพพาน หรือความยึดติดในความคิดเกี่ยวกับพระนิพพานด้วยซ้ำไป
โห
เพราะความอยากหรือความยึดติดใน concept นั้น ก็ยังถือเป็นกิเลส เป็นสิ่งปรุงแต่งอย่างหนึ่งอยู่ดีครับ
วางแม้กระทั่งความอยากได้นิพพานตรงนี้น่าคิดมากค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นการเข้าถึงพระนิพพาน ซึ่งก็คือสภาวะสุญญตาอันบริสุทธิ์เนี่ยจึงเป็นผลที่เกิดขึ้นตามมาเอง เมื่อเราสามารถปล่อยวางเหตุแห่งทุกข์ คือความยึดมั่นในสิ่งปรุงแต่งทั้งปวง รวมถึงความอยากนิพพานลงได้จนหมดสิ้น เมื่อวางเหตุลงได้หมด ผลคือสภาวะที่ว่างเปล่าปราศจากทุกข์ หรือพระนิพพานหรือสุญญตาก็ปรากฏขึ้นมา เราไม่ได้ไปวางตัวสภาวะพระนิพพานนะครับ แต่เราเข้าถึงสภาวะนั้นได้ เพราะเราได้วางสิ่งอื่น ๆ ที่เป็นอุปสรรคลงไปหมดแล้ว มันจึงไม่ใช่งูกินหางครับผม
เคลียร์เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ทีนี้มีอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันจากเอกสารที่บางทีเราอาจเคยได้ยินมาบ้างนะคะ คือการกล่าวทำนองว่าจริง ๆ แล้วเราอยู่กับพระนิพพานตลอดเวลา เพียงแต่มีกิเลสมาบดบัง แล้วก็มีการเปรียบเทียบเหมือนดวงอาทิตย์ พระนิพพานที่ส่องสว่างอยู่เสมอ แต่ถูกก้อนเมฆกิเลสบังไว้ทำให้เรามองไม่เห็น ประเด็นนี้ข้อมูลของเรามีมุมมองอย่างไรบ้างคะ
ครับแนวคิดนี้ก็น่าสนใจแล้วชวนคิดตามไม่น้อยเลยครับ ในมุมมองของเถรวาทตามข้อมูลที่เรามีนะครับ ถ้าจะพูดให้ตรงตามหลักจริง ๆ แล้วเนี่ย พระนิพพานถือเป็นโลกุตตรธรรมนะครับ คือเป็นธรรมที่อยู่พ้นไปจากโลกิยะ พ้นไปจากขันธ์ห้า ไม่ได้มีอยู่แล้วในตัวเรา หรือเป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้าโดยตรงนะครับ
อ้าว งั้นคำกล่าวที่ว่าอยู่กับนิพพานตลอดก็ไม่ถูกต้องตามหลักเถรวาทสิคะ
ถ้าตีความตรงๆตัวอาจจะไม่ตรงนักครับ แต่ว่าเราสามารถเชื่อมโยงแนวคิดนี้เข้ากับคำสอนอื่นในเถรวาทได้ครับ โดยเฉพาะเรื่องจิตประภัสสรหรือจิตเดิมแท้ที่ผ่องใส ซึ่งมีกล่าวไว้นะครับว่า โดยธรรมชาติแล้วจิตของคนเรามีความผ่องใสอยู่ แต่ที่มันเศร้าหมองไปก็เพราะมีอาคันตุกะกิเลส คือกิเลสที่จรเข้ามาเหมือนแขกมาเยือนทำให้เรามองไม่เห็นความผ่องใสเดิมนั้น
อ๋อ พอจะเห็นภาพค่ะ เหมือนกับว่าศักยภาพของความบริสุทธิ์มันมีอยู่แล้ว แต่ถูกบดบัง
ใช่ครับ ดังนั้นถ้าจะตีความคำกล่าวที่ว่า เราอยู่กับพระนิพพานตลอดเวลา ในเชิงอุบายหรือเป็นกุศโลบายในการสอน ก็อาจจะหมายความว่า สภาวะของจิตที่ว่างจากกิเลส ซึ่งเป็นลักษณะของพระนิพพานนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้อยู่เสมอ ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลตัวเกินเอื้อม หากว่าเราสามารถปัดเป่า หรือขจัดเมฆหมอกคือกิเลสที่มันบดบังปัญญาและจิตใจเราอยู่ออกไปได้ ความสว่างหรือความผ่องใส ซึ่งก็คือหนทางสู่นิพพาน มันก็จะปรากฏขึ้นมาได้ครับ
เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่ดีนะคะ จากที่คิดว่าต้องไปแสวงหาอะไรใหม่ ๆ ข้างนอก มาเป็นการจัดการสิ่งที่บดบังอยู่ข้างในใจเรานี่เอง
ถูกต้องครับ มันเน้นย้ำว่าการปฏิบัติคือการชำระล้างสิ่งที่เป็นอุปสรรคภายในจิตใจ ไม่ใช่การเดินทางไปหาดินแดนอันไกลโพ้น แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าพระนิพพานมีอยู่ในตัวเราแบบสำเร็จรูปนะครับ แค่บอกว่าศักยภาพในการเข้าถึงสภาวะนั้นน่ะมีอยู่เสมอ เมื่อเรากำจัดเครื่องบดบังออกไปได้แล้ว
เข้าใจค่ะ เป็นแนวทางที่ทำให้การปฏิบัติดูจับต้องได้มากขึ้นนะคะ ทีนี้ขอขยับมาที่คำถามเกี่ยวกับเป้าหมายบ้างค่ะ จากข้อมูลที่เรามีทำไมพระพุทธเจ้าจึงทรงเหนื่อยยากชี้ทางไปสู่พระนิพพานล่ะคะพระองค์อยากให้ทุกคนไปถึงจุดนั้นหรือว่าอย่างไรคะ
ครับ ถ้าใช้คำว่าอยากในความหมายแบบที่เราใช้กันทั่วไป ซึ่งมักจะเจือด้วยตัณหาหรือความต้องการส่วนตัวเนี่ยอาจจะไม่ตรงนะครับ แต่ตามหลักคำสอนที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลที่เรามี เหตุผลสำคัญก็คือ พระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ครับ
พระมหากรุณาธิคุณ ขยายความหน่อยได้ไหมคะ
คือพระพุทธองค์ทรงใช้พระปัญญาอันยิ่งใหญ่ ตรัสรู้ความจริง แล้วก็มองเห็นว่า การเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยมันเป็นทุกข์โดยเนื้อแท้เลย ไม่ว่าจะเป็นการเกิด แก่ เจ็บตาย การพลัดพรากจากสิ่งที่รัก การได้ไม่สิ่งที่ปรารถนา มันวนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า หาความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนไม่ได้เลย ด้วยความสงสารนะครับ และความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะให้สัตว์โลกทั้งหลายได้พ้นจากความทุกข์นี้ พระองค์จึงทรงค้นพบ และเมตตาชี้ทางออก หรือทางเลือกในการดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง ซึ่งก็คือเส้นทางสู่พระนิพพาน ให้แก่ผู้ที่เริ่มมองเห็นทุกข์ เริ่มเบื่อหน่ายในวงจรนี้ และต้องการหาทางหลุดพ้นครับ
เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่ความต้องการส่วนพระองค์ แต่เป็นการชี้ทางออกจากทุกข์ด้วยความกรุณาล้วนๆสำหรับใครก็ตามที่พร้อมจะเดินตามทางนี้
ใช่ครับ เป็นการมอบทางเลือกที่ดีที่สุดเท่าที่จะมีได้ให้กับสรรพสัตว์ครับ
คำถามต่อเนื่องที่น่าสนใจจากข้อมูลค่ะ สมมุติว่าถ้าเกิดมีปาฏิหาริย์หรือเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ที่ทำให้สรรพสัตว์ทั้งหมดเลยนะคะ เกิดเบื่อหน่ายทุกข์พร้อมกัน แล้วพากันมุ่งหน้าปฏิบัติธรรมจนบรรลุพระนิพพานไปหมดเลย วงจรสังสารวัฏหรือการเวียนว่ายตายเกิดที่เราพูดถึงกันเนี่ย มันจะถึงการอวสานหรือพังทลายลงไปเลยไหมคะ
เป็นคำถามที่ชวนคิดมากครับ แต่คำตอบตามหลักคำสอนในแหล่งข้อมูลคือ ไม่ครับ สังสารวัฏโดยรวมจะไม่พังทลายลงไป ด้วยเหตุผลหลักๆ ดังนี้ครับ
อ้าว ทำไมล่ะคะ ถ้าไม่มีใครเวียนว่ายตายเกิดแล้ว มันก็น่าจะจบสิคะ
เหตุผลแรกนะครับ ถ้ามองในเชิงปฏิบัติจริง ๆ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่สรรพสัตว์ทั้งหมดจะสามารถสร้างบารมี สั่งสมปัญญา แล้วก็ใช้ความเพียรพยายามอย่างยิ่งยวด จนบรรลุนิพพานได้พร้อมๆกันทั้งหมดในคราวเดียว เพราะการบรรลุธรรมเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลมากๆ แต่ละคนมีพื้นฐาน บารมี อินทรีย์ ที่สั่งสมมาแตกต่างกันมหาศาลเลยครับ
โอเคค่ะ อันนี้พอเข้าใจได้ในทางปฏิบัติ แล้วในทางหลักการล่ะคะ
ในเชิงหลักการนะครับ ตราบใดที่ยังคงมีสัตว์โลกแม้เพียงหนึ่งชีวิตที่ยังมีความไม่รู้ หรืออวิชชาเป็นพื้นฐานอยู่ ยังมีกิเลสตัณหา มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนและสิ่งต่างๆ อยู่ เชื้อเพลิงที่จะทำให้วงจรการเวียนว่ายตายเกิดหรือสังสารวัฏนี้ดำเนินต่อไป มันก็ยังคงมีอยู่ครับ สังสารวัฏมันขับเคลื่อนด้วยพลังของกิเลสตัณหาแล้วก็กรรม ตราบใดที่เหตุคือกิเลสยังไม่หมดไปจากโลกโดยสิ้นเชิง ผลคือการเวียนว่ายตายเกิด ก็ย่อมต้องมีต่อไปไม่สิ้นสุดลงง่ายๆครับ
เหมือนกับว่าถึงแม้จะมีคนดับไฟกองใหญ่ได้ แต่ถ้ายังมีเชื้อไฟเล็ดๆเหลืออยู่ ไฟก็ยังลุกไหม้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ
อารมณ์ประมาณนั้นเลยครับ และมีเหตุผลที่ 3 ด้วยนะครับ ตามความเชื่อในพุทธศาสนาที่ปรากฏในข้อมูลก็คือ เมื่อพระศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน คือพระโคตมพุทธเจ้า เสื่อมลงตามกาลเวลาแล้วเนี่ย ในอนาคตการอันแสนยาวไกล ก็จะมีพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ๆ อย่างเช่น พระศรีอริยเมตไตรมาตรัสรู้ และสั่งสอนธรรมเพื่อโปรดสัตว์ ชี้ทางสู่พระนิพพานอีก ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่า สังสารวัฏเองก็ยังคงดำรงอยู่ต่อไป เพื่อให้มีผู้มาอุบัติและชี้ทางหลุดพ้นได้อีกในอนาคตครับ
ชัดเจนมากค่ะ สรุปก็คือการหลุดพ้นไปสู่พระนิพพาน เป็นเรื่องของการดับทุกข์ของแต่ละบุคคลไป แต่ตัววงจรสังสารวัฏในภาพรวม จะยังคงดำเนินต่อไปตราบเท่าที่ยังมีเหตุปัจจัยคือกิเลสของสัตว์โลกหลงเหลืออยู่
ถูกต้องครับ
ขอบคุณสำหรับคำอธิบายที่ละเอียดแล้วก็เชื่อมโยงให้เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ สรุปแล้วนะคะ จากที่เราคุยกันแล้วก็พิจารณาข้อมูลมาทั้งหมดวันนี้เนี่ย ความสัมพันธ์หลักๆ ที่เราเห็นก็คือ การใช้ปัญญาพิจารณาจนมองเห็นความจริงของอนัตตา คือความไม่ใช่ตัวตนแท้จริงของทุกสิ่ง ก็จะนำไปสู่การคลายความยึดมั่น แล้วเกิดการปล่อยวางสิ่งที่เคยแบกไว้ เมื่อปล่อยวางได้จิตก็จะเข้าสู่สภาวะสุญญตา คือความว่างเปล่า โปร่งเบาจากกิเลสและความยึดมั่น และสภาวะแห่งความว่างอันบริสุทธิ์ปราศจากทุกข์โดยสิ้นเชิงนั่นเองก็คือพระนิพพาน ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติค่ะ และประเด็นสำคัญที่น่าจะนำกลับไปคิดต่อได้ก็คือ พระนิพพานไม่ใช่สถานที่ห่างไกลนะคะ แต่เป็นสภาวะที่เข้าถึงได้จริงที่นี่เดี๋ยวนี้ ผ่านการชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์จากกิเลสและความยึดติดต่างๆ ด้วยการเจริญปัญญาให้เห็นโลกตามความเป็นจริงนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ เป็นการสรุปที่กระชับและตรงประเด็นมากๆครับ และเพื่อให้การพูดคุยของเราวันนี้ มีอะไรให้ไปขบคิดต่อยอดได้อีกเล็กน้อยนะครับ จากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี้ยอาจจะมีคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจเกิดขึ้นได้ว่า ในเมื่อเราเข้าใจแล้วว่า พระนิพพานคือการดับสิ้นเชิงของความทุกข์ และวงจรการเกิดของปัจเจกบุคคลใช่ไหมครับ แต่ในขณะเดียวกันสังสารวัฏในภาพรวม ก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด ด้วยแรงขับของกิเลสในหมู่สัตว์โลกที่ยังไม่หลุดพ้น ข้อเท็จจริงนี้เนี่ยมันอาจจะชวนให้เราลองตั้งคำถาม หรือพิจารณาถึงธรรมชาติของสติรู้ หรือ consciousness หรือการดำรงอยู่ หรือ existence ในภาพที่กว้างใหญ่กว่าเดิมได้อย่างไรบ้าง การที่การหลุดพ้นของคนคนหนึ่ง ไม่ได้ทำให้วงจรทั้งหมดต้องหยุดลง มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของการรับรู้ และการเวียนว่ายในจักรวาล ตามทัศนะทางพุทธศาสนาที่เราได้ศึกษาจากแหล่งข้อมูลเหล่านี้บ้างไหมครับ
โอ้โห เป็นคำถามที่ทงทายไว้ได้ ชวนคิดต่อยอดไปได้ไกลเลยนะคะ น่าสนใจมากๆค่ะสำหรับการเจาะลึกเรื่องอนัตตา สุญญตา และพระนิพพานของเราในวันนี้ก็คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ